เหมือนงูจังเลย <laughs> นี่ครับ อุ๊ย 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 มีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันรอบบ่ายครับผม มาแก้มือครับ วันนั้นได้น้อยเดียว ได้นิดเดียว วันนี้จะมาแก้มือใหม่ครับผม ช่วงนี้ก็หาเขียดห้วยเรื่อยๆ ครับ ผึ้งกำลังมาครับผม ประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือน สิ้นเดือนมีนาเขาก็จะได้เอากันแล้วครับ ผึ้งครับ ไปครับ มาลุ้นกันว่าจะหมานบ่ครับวันนี้นี่ นี่ นี่ นี่ครับ สองตัวเลย นี่ครับ เขียดหัวจุก อุ๊ย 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 ไปทางไหนแล้ว อุ๊ย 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 โดดลงนี้ หายไปไหนแล้ว อ้าว หายไปไหนแล้ว ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ โอ้ นี่ครับ เป็นเขียดอีกชนิดหนึ่งครับผมนี่ บ้านผมก็เรียกว่าเขียดอุ นี่ครับ ตัวท้องจะสีขาวๆครับนี่ครับ นี่ได้สามตัวเลยครับ เดี๋ยวหาลงไปอีกครับ ลำบากหน่อยครับ ถ่ายคนเดียว อุ้ย ทีแรกผมก็นึกว่างูครับ <laughs> เหมือนงูจังเลย <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่างู ไม่ใช่ครับ รากไม้ครับผม เอาละครับ ขอพักโฆษณาขายของสักหน่อยครับผม สะดวกหน่อยก็มาตั๋วคนเดียวครับผม นี่ครับ ขาตั้งกล้อง โทรศัพท์ ส่วนมากผมจะใช้โทรศัพท์ครับ ถ่ายคลิป ผมจะใช้อยู่สองเครื่องครับผม ผมใช้แค่ยี่ห้อเดียวนี่แหละครับ ก็เชิญเลือกซื้อกันได้ครับ ในตะกร้าเลยครับ ด้านล่างเลยครับผม เข้าไปคลิกสินค้าได้เลยครับ แค่นี้ครับผม เดี๋ยวไปหาเขียดกันต่อครับผม รีวิวสินค้าครับ เฮ้ยหายไปทางไหนแล้ว โอ้ นี่ครับ โอ้ได้อีก นี่ครับผมได้อีกสองตัว ไม่เหมือนกันครับเขียด นี่ครับ อันนี้เขียดขาเหลืองเขียดจุกอันนี้เขียดอุ บ้านผมเรียกอย่างนี้ครับผม นี่ครับ มีไม่มี โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดไปแล้วโดดไปแล้ว โอ้ เข้าไปในรูเลยครับ เอาไม่ได้แล้ว มันก็หาที่หลบเก่งเหมือนกัน ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวเล็กอยู่ครับ หาไปอย่างนี้แหละครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีครับผม อ๋อ นั่นนั่นนั่นสองตัวก่อนครับ สองตัวสองตัว นี่นี่นี่ค่อยๆ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว อ๋อ อุ้ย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  นี่ นี่ครับผม อุ้ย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  เอาเอา นี่ เขียดจุกครับผม มีครับ มี เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน สองตัวก่อนนะตะกี้นี่ โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหม อุ๊ย นี่ นี่ โอ้ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย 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 แปลงไหนละ นี่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ อุ้ย อุ้ย นี่ครับ สวยงาม น้ำมันยังเยอะอยู่ครับ มันจะงมยากครับแบบนี้นี่ เราต้องไปหาที่มันตื้นๆ ครับ ไปครับ ไปกันอีกครับผม บางที่ก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับ เที่ยวธรรมชาติไปด้วยครับวันนี้ครับ นี่ครับต้นอันนี้เราก็กินยอดอ่อนมันได้ครับนี่ครับ บ้านผมเรียกต้นจึก นั่นครับต้นใหญ่มันนั่น กินได้ครับ โอ้ โอ้ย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 หยุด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  ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ผักกูดผักกูดมีไหม โอ้โห ควายเหยียบมัน เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้โห สงสัยไม่มีละมั้ง มีแต่กอมัน อย่าทำอะไรกันนะ ฮัลโหล โอ้ จ้องหน้าอะไรอย่างนั้น ไงจะไปทางไหน หนีไปทางนี้ดีกว่า ดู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 มาจ้องกันหมดเลย อย่านะ โอ้โห ไม่เคยเห็นเหรอ นั่นอีกตัวหนึ่งแล้วไม่เคยเห็น ไป ผักกูดก็บ่มี อันนี้แม่น้ำยวมครับผม บนดอยก็เริ่มจะแห้งแล้งแล้วครับ เอาละครับ เข้าป่าหน้า ใกล้จะหน้าแล้งนี่ก็ นี่ครับ ได้ปีกล้วย แล้วก็ได้เขียดนิดหนึ่งครับผม ไม่เยอะครับวันนี้ นี่ครับ ได้หลายอยู่ครับ ครึ่งกิโลน่าจะได้อยู่ครับ จะเข้ายามแล้ง ของกินหน้าหนาวเข้าหน้าแล้ง ได้ประมาณนี้ครับผม เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม อย่างใดก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ถ้าจะซื้อสินค้าก็คลิกในตะกร้าได้เลยครับ ด้านล่างนี้ครับผม เข้าไปชมดูสินค้าได้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ